ลาออกมาแล้วอยากจะไปแจ้งเรียก โอ ที ย้อนหลัง เพราะว่าตอนที่ทำงานเนี่ยนายจ้างเขาไม่เคยจ่าย โอ ที ให้เราเลย มีแต่สั่งให้ทำงานล่วงเวลาแล้วก็เป็น โอ ฟรีทุกครั้ง ตามที่พลอยเคยบอกไปนะคะว่าเราสามารถไปเรียกคืนย้อนหลังได้ภายใน สอง ปี มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมาก แล้วเราจะใช้หลักฐานอะไรในการไปเรียก โอ ที ย้อนหลัง โดยพื้นฐานเลยเวลาที่เราไปแจ้งก็จะมีบัตรประชาชน แจ้งชื่อที่อยู่สถานประกอบการนะคะ และทีนี้หลักฐานอะไรก็ได้ที่ยืนยันว่าเรามีการทำ โอ ที โดยที่นายจ้างเขาสั่งให้ทำ โอ ที นะ เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยการทำ โอ ที นายจ้างจะต้องสั่งให้เราทำ ไม่ใช่ว่าเราทำงานไม่เสร็จแล้วก็ทำล่วงเวลาไปเอง อันนี้ไม่ใช่ โอ ที แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ได้ค่า โอ ที นะ กลับมาที่หลักฐานก่อน แล้วอะไรบ้างล่ะที่ยืนยันได้ว่าเราทำ โอ ที ตามคำสั่งของนายจ้าง เช่นนะคะ อีเมลคุยงาน เป็นแชทข้อความก็ได้ ที่มันยืนยันว่าเราทำงานล่วงเวลาจริงๆ ถ้าเรารวบรวมหลักฐานตรงนี้ได้ชัดเจน เราไปร้องเรียนได้เลย การที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมจากนายจ้าง เราสามารถไปร้องเรียนได้เสมอแหละ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะใช้หลักฐานอะไรล่ะ ในการพิสูจน์ได้ชัดเจนว่ามันเกิดประเด็นอย่างนี้จริงๆ ดังนั้นนะคะ ถูกนายจ้างเอาเปรียบ สั่งให้ทำงานแล้วไม่จ่ายค่า โอ ที ตามกฎหมายตอนนี้ลาออกมาแล้ว ถ้าเรายังมีแชทข้อความที่ยืนยันได้ว่าตอนนั้นอ่ะเขาสั่งให้เราทำ โอ ที นะ แล้วก็ไม่จ่ายเงิน หรือว่าจะเป็นหลักฐานอื่นๆ อะไรก็ได้นะคะ กฎหมายไม่ได้บังคับว่ามันจะต้องเป็นแบบไหน ขอแค่เป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าเขามีการสั่งให้คุณทำงานล่วงเวลา แล้วก็ไม่ได้ค่า โอ ที ก็สามารถนำไปใช้เป็นหลักฐานประกอบได้เลยค่ะ